ทีละ 1 คะแนนนะครับผม
1 คะแนน ตรงนี้คะแนน 10 คะแนนนะคะในรอบที่ 2 นี้ก็มีคะแนนถึง 40 คะแนนเต็ม
40 คะแนนนะฮะและอีก 60 คะแนนท่านคณะกรรมการจะตัดสินจาก 3 เกณฑ์
ค่ะ
1 ครับด้านบุคลิกภาพ
ใช
การไห่ว้ การเดิน ความมั่นใจ
ค่ะ
การยิ้ม สีหน้า
ค่ะ
แววตา การโพสท่าทาง และการยืนครับผมรวมทั้งสิ้น
30 คะแนนนะคะ
30คะแนนครับผมเกณฑ์ที่2นะครับด้านเชาวปัญญาเราให้ไปแล้วนะครับกับการตอบคำถาม
เรียบร้อยนะคะใช
และการแสดงออกต่อหน้าท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชม
่ ใช่ค่ะด้านที่ 3
ครับผม และเกณฑ์ที่ 3 ครับ
ค่ะ ด้านน้ำเสียงค่ะก็ให้ไปแล้วเหมือนกันในเชื่อการพูดนะคะ
ให้ไปแล้วเหมือนกันครับผม
พูดน้ำเสียงชัดเจนหนักแน่นหรือไม่นะคะหรืออาจจะมีการติดขัดอะไรอย่างนี้บ้าง
ครับ ครับผม ครับผม
เราสามารถแก้ปัญหาอย่างไรตรงนี้ค่ะ
ครับท่านคณะกรรมการให้ 10 คะแนน
10คะแนนในรอบแรก
รวม
60 คะแนนนะคะ
60 คะแนน และรวมกับคะแนนที่ผ่านมาอีก 40 คะแนน
ใช่ เป็น
คะแนนเต็ม
100 คะแนนนะคะ
100คะแนนเต็มครับผม
เมื่อยมือไหมคะที่ยกกันอยู่ฝั่งโน้นน่ะ
เมื่อยไหมฮะเมื่อยไหม
ไหวอยู่เนาะ ไหวอยู่เนาะปีนกำแพงปีนได้นะคะปีนได้ไหม
<laughs>
ปีนได้นะคะ
น้องๆทานข้าวยังครับขอเสียงคนทานข้าวแล้วหน่อยครับเร็ว มีแรงแล้ว
ขอเสียงคนทานข้าวหน่อยเร็วเรายังไม่กิน เรายังไม่กินเพิ่งได้จิบน้ำมาชื่นใจแล้วได้ยินเสียงกรี๊ดก็ชื่นใจแล้วนะคะ
ครับผม เรามาลองขอเสียงกรี๊ดดูบ้างไหมเมื่อกี้มีแต่เสียงกรี๊ดให้ดาวมีแต่เสียงกรี๊ดให้เดือน
ตอนนี้จะดังเหรอคะดูสิเก้าอี้โล่งมากเลย
ครับผม โอ้โห
เนาะ
ไปกันหมดซะแล้ว
คริคริ
<laughs> อี
เดี๋ยวน้องเขามาสอนเรานะคะเมื่อกี้เนี้ย
ครับผมสโลแกนเราครับพี่หวานทนไม่ไหวใช้
ถุงยาง
<laughs>
นะคะถุงยางโอ้เราได้คำพังเพยใหม่แล้วตอนนี้นะ
ครับผม
เช็คหน่อยดีกว่าสักนิดหนึ่งใครอยู่บ้าง
ครับ
สาขาแรกเลย
สาขาวิชาสิ่งทออยู่ไหมครับ อยู
ยังอ่ยู่ยังอยู่ยังอยู่
ชีววิทยา วิทยาการคอมพิวเตอร์ เคมี สถิติประยุกต์ คณิตศาสตร์ วิทย์กีฬา วิทย์อาหาร สาธารณสุขชุมชน ไอที เอ้าเราอยู่ไอทีหรือเปล่า
เดี๋ยว
แม่
ไอทีหายไปไหนคะ รู้สึกป้ายตก รู้สึกป้ายตกแล้วไอทีบอกพักเนาะ
วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ยังอยู่ครับผม
ไหนอะยกมือหน่อยดิได้ยินแต่เสียงอะ ภาพไม่มาได้ยินแต่เสียงอ่ะ ไหนสิ่งแวดล้อมอยู่ไหนคะ
เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นกลุ่มนี้คุณหวานนี่
ทำไมเหรอ
สิ่งทอกรีด เคมีกรีด
กิด
วิทย์สิ่งแวดล้อมกรีดอยู่นี่หมดเลย
อยู่ตรงนี้หมดนะ
ครับผม
เป็นหย่อมอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับผม
มาเชียร์ตรงด้านหน้านี่เอง
โอเคครับตอนนี้ท่านคณะกรรมการ
เดี๋ยว
น่าจะ ยังไม่โอเคนะครับผม
รับประทานทานอาหารก่อนนะคะ
ให้ท่านพักผ่อนสักเล็กน้อยนะฮะ
คณาจารย์เราบอกว่าบวกเลขตาลายบวกเลขเยอะเหลือเกินไม่รู้จะเอาเป็นที่1ที่2ที่3มาต้องพักกินข้าวนิดนึง
ครับผม ครับผม ตอนนี้ท่าน คณะอาจารย์ทั้ง12ท่านหนักใจไหมครับผม หนักใจไหมครับอาจารย์ครับหนักใจมาก
หนักใจ หนักใจวางใจไว้ได้นะคะ
อาจารย์บอกหนักใจที่สุดเลย
ถ้าหนักวางค่ะ ไม่หานะคะเครียดอีก
อาจารย์หนักใจมาก ครับ
ค่ะก็รอกันสักครู่นิดนึงตอนนี้เดี๋ยวให้เช็คอะไรต่างๆนะคะ
ครับผม
สำหรับอันนั้นอีกนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีซีดีหรือเป็นแฟลชไดรฟ์หรืออะไรนะคะก็สามารถมาทานได้ด้านหลัง
ติดต่อสาวด้านข้างเวทีนะครับ
รีบมายิ่งดีเผื่อมีปัญหาอะไรนะคะจะได้รีบแก้ไข
ครับ และอีกหนึ่งคะแนนครับคือ Popular Vote
อย่าลืมเลยเด็ดขาด
ครับผม อย่าลืมนะครับเราให้มอบดอกไม้ได้แค่1 ครั้งเท่านั้นนะครับ
หนึ่ง ค่ะ หนึ่งครั้งต่อหนึ่งสาขา
1ครั้งต่อละ1สาขานะครับ
เมื่อสิ้นสุดการแสดงของสาขานั้นๆ
ครับผม สมมุติว่า ฟู้ดไซแสดงเสร็จปั๊บ
ปั๊บ
ซื้อดอกไม้มามอบให้
มารับ
มารับ1รอบนะครับ
หนึ่งรอบเท่านั้น
เท่านั้นนะครับผม
หนึ่งรอบ
ถ้ายังไม่ถึงสาขาตัวเอง โชว์ความสามารถอย่าเพิ่งมาซื้อ
ห้าม อย่าเพิ่งซื้อดอกไม้เราขาดแคลนค่ะ
นะครับผม ครับทำความเข้าใจตามนี้นะครับผม
ค่ะ หนึ่งดอกราคา
10 บาท
และหนึ่งดอกเท่ากับ1 คะแนนนะคะ
1 คะแนนครับ ผลของการขายดอกกุหลาบทั้งหมดเพื่อเป็นทุนที่จะให้ดา
เดือนและดาวเทียม
วเทียมเข้าสู่รอบของมหาวิทยาลัยครั้งต่อไป
ค่ะ
ครับผม
ดอกกุหลาบเราก็หน้าบานอยู่ตรงนี้นะคะสีชมพู
ตอนนี้
อองตองเลยค่ะ
มีสาวสวยนั่งขายดอกกุหลาบอยู่
พริตตี้ดอกกุหลาบค่ะพริตตี้ดอกกุหลาบ
พริตตี้ดอกกุหลาบ พร้อมหนุ่มหล่อที่คอยบัญชาการ
ขอซูมเข้าซูมออกเลยค่ะพริตตี้ของเรานะคะ โอ้กล้องบอกว่าไม่สวย
ครับผม
<laughs> โอ้เสียงโอ้
ตอนนี้น้องๆเริ่มเข้ามาในหอประชุมแล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ยังอยู่ในเวลาเที่ยงอยู่
ใช
นะครับผ่มกำหนดการของเราจะทำเวลาให้ได้ภายในประมาณ 5 โมงเย็นนะครับผมจะไม่ให้เกินนี้นะครับ
ค่ะ ถูกต้อง
ก็ต้องขึ้นอยู่กับการแสดงของน้องๆด้วยว่า
ใช่ค่ะ
จะทำรูปแบบการแสดงออกมานานสักเท่าไหน
อย่างไรใช่ค่ะ
นะครับแต่เรามีลิมิตให้แค่
8 นาที
8 นาทีเท่านั้นนะครับผม
ระวังโดนหักนะคะอย่าเกินนะคะ
ครับผม
พร้อมไหมคะ 5-8 นาทีค่ะ
5-8 นาทีครับผม
อ๋อพร้อมไหมคะ
ลำดับการแสดงนะครับ ลำดับการแสดงเราจะให้ดาวเทียมเป็นผู้แสดงก่อน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ ดาวเทียมทั้ง4สาขานะครับมีสาขาวิชาไหนบ้างเอ่ย
เรียงจาก วิทยาศาสตร์สิ่งทอก่อนเลย
ครับผมอันดับที่ 2 เคมีอันดับที่ 3 คณิตศาสตร์และลำดับสุดท้าย
ค่ะ เคมีค่ะ คณิตศาสตร์และ สาธารณสุขชุมชนค่ะ
ครับผม
ตอนนี้จัดฉากแล้วเรียบร้อยนะคะตื่นเต้นจังเลย
ตื่นเต้นนะฮะ
เขาจะแสดงอะไรให้เราดู